สวัสดีครับ
ครับ
โจโจ้เองครับ
<laughs>
นี่อยู่ในช่องโจกันนะครับ วันนี้เรามาขอบคุณพี่แอร์กันนะครับ ที่ส่งมาให้ ตรงนี้
ขอบคุณว่าไง
ขอบคุณว่า
รัก
รักพี่แอร์
<laughs> เอาแกะดิ
แกะแหกออกมาเลยเลยนะ เอากรรไกรได้แบบนี้จะไม่ค่อยได้อะ
ก็พลังเยอะอยู่แล้วลองเลย
เอ้ย
<laughs>
เอ้ยจะออกแล้ว
ว้า
เป็นอะไรเนาะ
วอะไรเรื่อง
อุ้ยมีหลายตัวการ์ตูนเลย
ทำไมซื้อให้เยอะจังนี่
พี่แอ๋นี่ใจส่งมาจากกรุงเทพใช่ไหมครับ
ไม่ พี่แอบสั่งแล้วก็มาบ้านเลย
สั่งอะไรมาเนี่ย
ว้าวทำไมพี่แอบใจดีจังโอ้เยอะแยะเลยอะ กี่ตัวลูกกี่ชุดอะ
สไปเดอร์แมนแบ็คแมน
กี่ชุดกี่ชุด โอ้เอาขึ้นมาหน่อย
แกะออกมาเลยได้ป่ะ
เอาขึ้นมาก่อน
เออหลายชุดเลย
น่ะชุดที่หนึ่ง
แกะ
โอ้
<laughs> ชุดที่หนึ่งสไปเดอร์แมน
โอ้
ว่ะ
เอื้อ ไหนลองแกะ
แกะเลยได้ป่ะครับ
ค่อยๆแกะให้เรียบร้อยเผื่อใส่ไม่ได้จะได้
เอาไกลมาตัดด้วยป่ะแกะตรงนี้มีแกะตรงนี้ได้แกะตรงนี้ได้
นี่นี่ ว้าวขอบคุณครับรอรอ
ขอบคุณครับ <laughs> สไปเดอร์แมน
ว้า
จะถือข้างล่างนี่นะ
ว อาจจะจะลองสวมสิให้ลูก
<laughs>
นั่งนี่นั่งใส่นั่งใส่ตัวเนี้ย
จะไม่ จะกลัวมันจะเปื้อน
นั่งดินั่งนี้
ตรงนี้
เออ
นั่งใส่
นั่งใส่กางเกงใส่ได้อยู่แล้วมั้ง อืม ใส่ได้ไหมเนี่ยพี่แอ๋
ได้ พี่แอนนี่รู้จัง
พี่แอ๋
รู้ด้วย
ได้ไหม
พอดีเป๊ะเลย
พอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ขอกางเกงหน่อยครับ
อ่าใส่กางเกง
มันจะใส่ ลุกขึ้นไหม
อืม
เอากล้องมาดูนี่
เออ
เอากล้องมาดูนี่เต้นมา
<laughs>
คือจับไปขึ้น
เออ ใส่ได้ไหม
ได้ ดีเป๊ะเลย
พอดีไหม ต้องเต้นท่านั้นด้วยเลยไหนเต้นมาดิ
สไปแมนสไปแมน
<laughs>
ถอดออกไหม
อ่าต่อไป
ถอดออก แม่นี่รู้ได้ไงเนี่ย
แน่นไปปะลูกไม่ว่านะ
ไม่แน่นครับ
เมื่อกี้ไซส์อะไร
อุ้ยมีดาบพิฆาตอสูรด้วย
ไซส์
อ่ะอันนั้นอินุสุเกะดาบพิฆาตอสูร
รู้จักทุกตัว
พับพับพับให้เข้าที่ก่อนนะ พับก่อนนะครับ
ครับ
พับเข้าที่เข้าทาง
อืม ได้ไหมไม่ได้จะได้ให้น้องกล้อง
แม่พับให้หน่อยครับ
อ่ะ
ได้
เออ
ได้จ้ะ
นั่งลงอยู่คะ
จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ฝากกลับด้านให้ด้วยได้ไหมครับ ก็จะกลับเองแหละ จะทำได้ด้วยมีดาบพิฆาตอสูรด้วยพี่แอนนี่รู้จังนะ
อ่ะ
อ่ะสไปเดอร์
มันจะได้ไหมเนี่ยลูก
เสร็จแล้ว
เอ็กซ์ แอล
ได้ครับ
อ่ะได้ก็ได้อ่ะตัวต่อไปตัวต่อไป
พี่แอนรู้ได้ไง แบ็คแมนแบ็คแมนกับตัวอะไรเนี่ย
อ่ะถอยไปหน่อย
จะไม่รู้จักจ้ะ
อ่ะ
แบ็คแมน
อ่ะ
แบ็คแมน
จะใส่หมดเลยเนี่ยตั้งกี่ชุด ก็ลองถอดเสื้อเลยไหม จะได้
โอ้
<laughs>
จะอาย เอ้ยมีกระดาษอะไรรองด้วยครับ
อ่ะ
เดี๋ยว ดู
อืม
เดี๋ยวอวดเพื่อนๆก่อนนะ
อืมอืม
นี่ด้านหน้าด้านหลัง
ว้าวแบทแมน
จะจะไม่อยากใส่จะกลัว
จะจะเรา มาถอดหลังกล้องนี้ก็ได้อ่ะเราใส่ จริงก็ใส่เลยได้ถอดเลย
ไม่เอา
อ่ะไม่เอาถอดตรงนี้
จะใส่ใส่รวมทีเดียวเลยใส่รวมกับเสื้อเลย
อ่ะใส่รวมที่เผื่อได้ กางเกงได้ไหมเนี่ย
ได้ ได้อยู่
ใส่นอนได้เลยนะเนี่ย
ใช่คืนนี้จะจะใส่นอนแหละอาดาบพิฆาตอสูร
<laughs> นั่งลงดิย่อลงดิ
เย้จริง ขอกางเกงหน่อยครับ
มันได้ไหมเนี่ยลูกแน่นๆอย่างเงี้ย
ไม่แน่นหรอก ได้ โอ้พอดี ก็ว่าน่าจะพอดีนะแต่แต่ว่า อุ้ย
พอดีไหม
พอดี
เอาเต้นอีกแล้วเต้นอีกแล้วโอ๊ย
ถอดออก
ถอยหลังหน่อย
ไม่ถ่ายรูปน้อย
อ่ะ
ไป จะชอบนะ
อืม นั่งลงดิไม่เห็นนะ พอยังลองสองตัวก็พอ
ไม่ไม่ไม่ต้องลองให้ลองให้หมดเลย
โอ้จะใส่ หมดเลยเนี่ยใส่ครบเลยลูก
แม่จ๋า
อืม อืม
จับ
เป็นชุดนอนได้เลยนะ
ใช่
อ่ะ
ต่อไป ดาบพิฆาตอสู
ใช่เหรอ
ร ใช่มีเซมีอินุสุเกะด้วย
อืมแม่รู้จัก
จะรู้จัก อุ้ยมันทำไงเนี่ย ชุดดาบพิฆาตอสูร อุ้ย ก็แหกออกมาแล้ววะ
<laughs> โอ้ย
ว้าวดูใช่รู้เปล่าใช่ดูนะ
เสื้อเหรอ ว้า
หนึ่งเฮ้ยกลับด้านกลับด้าน
ว
มา
ใส่อะไรใส่เก้า
นี่ ดาบพิฆาตอสูรจะชอบ
เออ
แต่กางเกงอะ
ไม่มีอันนี้มีแต่เสื้อลูก
อ๋อ นี่ใช้อะไรเนี่ย ใช้เก้า
ลองใจไหม
ลองใส่ดูก่อน
เนี่ยเอาไว้ใส่ไปเที่ยวเนี่ย
ใช่ โอ้โหใหญ่เลย ได้ได้
ว้าว
ดาบกอดสูด <laughs>
<laughs>
ถอดเอา
นั่งลง
อ่านเลย เลย จะชอบพี่รักพี่แอะที่สุดเลย
โอ้โอ้ทอดดีๆ เดี๋ยวคอย้วย เดี๋ยวบอกพี่แอ๋นะมาจะจะจะเลี้ยงข้าวนั่งลง
ก็จะเลี้ยงหมูกระทะ
เออเออโอเคไหม
พลังสุดใจเอ็น ใจเอ็นซุปเปอร์ ซุปเปอร์ โอ้ อันนี้น่าจะอะไรเนี่ย ดาบพิฆาตอสูร ที่จะชอบมีกางเกงป่ะเนี่ย จะชอบดิรักพี่แอ๋ เอาดาบพิฆาตอสูรกันเลยนี่นี่รูปทันจิโร่นะครับแต่ว่ามันพับอยู่ครับเดี๋ยวจะให้ดูเต็มตาเลยนะครับ ว้าวมีกางเกงด้วยพี่แอ๋ได้เลยจังจะชอบ มันพี่เกฟเลยจะจะดักได้ นี่ไงที่จะจะชอบ ทันจิโร่ ชอบจังเลย
เอาใส่ดิ
โอเคนะจะชอบ
โอ้โห
รักพี่เอ๋ จะเจอพี่เอ๋ ด่าพี่ขาดไปเลย โอ้ใส่แล้วเท่เลย จะจะ ดีใจซื้อ โอ้คืนนี้จะจะใส่นอนตัวนี้แหละ
เหรอ เออ <laughs> ท่าเต้นอ่ะ
ถอดออก เจอพี่เอ๋อะ เขาน่าจะเลี้ยงหมูหมูกระทะข้าวทุกอย่างเลย
นะ
จะจะเลี้ยงทุกอย่างเลย
อืม
อ่ะนะครับนี่
อืม
นี่จ้ะ อย่า อึ๊บ อึ๊บ
อืม ถอยหลังไปหน่อยติดกล้องเลย
<laughs>
อ่ะ
ต่อไปอ่ะโอ้ จะชอบพี่เอ๋รักพี่เอ๋
นี่ตัวอะไร
เออ
ไม่รู้จัก
เออ เอออะไรนะ
อ่ะแกะมา
จะรู้จักแต่จำชื่อไม่ได้ อืมตรงนี้แกะตรงนี้ ว้าวว้าวว้าว ฮะ
อ๋อ
ทำไมใหญ่จังเนี่ย
เอาลองดิ
<laughs> ลองหน่อย
อ๋อนี่มีแต่กางเกงเหรอ
อันนี้กางเกงเออจะได้
ว้าวตัวนี้เท่อะ
เท่อะ ตัวตัวนี้น่ารัก แต่นี่รู้ใจโจโจ้
ครับ
ว้าวตัวอะไรเนี่ย เป็นไดโนเสาร์ ว้าว ว้าวไดโนเสาร์
โอ้ยเป็นเสื้อกล้ามเลย
โอ้ยสกามเหรอ
ที่โจโจ้อยากได้ไง
พี่เอ๋เนี่ย รู้ใจโจโจ้จริงๆเนี่ย พี่เอ๋เป็นคนอ่านใจ เราจะ
เออ
รักพี่เอ๋ที่สุด พี่เอ๋รู้ไซส์ด้วยอ่ะ
เออนั่นดิ
รู้ว่าเราไปคุยกันรู้ว่าที่ไม่ไปคุยกันตอนนั้นอะ
ไม่อะ
จริงเหรอ
โจคุยกับพี่แอบว่าไงอะทำไมได้เสื้อมางง
จะจะก็ไม่รู้มาเกินเนี่ยจะชอบ ไหนไม่เห็นมีโดเรมอนเลยอ่ะ
อืมไม่ใช่โดเรมอนหรอก ว้าวโอ้โห เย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 โอโอ
ถอดออกก่อน
อ่าสรุปว่ามีกี่ตัวทั้งหมด
เรามานับกันก่อนครับ
อ่าเรามานับ
เดี๋ยว
จุ๊บพี่แอ๋ให้เท่ากับ
รักกัน
จำนวนนะอืม
จะรักพี่แอดที่สุด
เหรออ่านั่งลง อ่านับค่ะ
ชุดดาบพิฆาตอสูรให้ด้วย
นับค่ะนับ
เราแป๊บนึงครับขอถอดเสื้อตัวนี้ออกก่อนครับ
โอ้
เราสักครู่หนึ่งนะ
ครับ อืม โคตรโอ้
เรามา ชุดแรกกันเลยครับ
เออ
นี่ แม่หันมาข้างล่างหน่อยครับ
อ่ะ
มาข้างล่างนิดนึงครับอึบ
อ่ะ
ตัด เราจะกางแบบกางเกงอย่างนี้ อุ้ยเอาเอาไกลๆหน่อย เอ๊ะอย่างนี้
เอาเอากระดาษกับถุงมาสิคะ
ครับ
จะได้ทำให้
นี่ครับตัวที่หนึ่ง เราก็จะพับเข้าไปนะครับพับยังไงดีครับ
พับปกติ เดี๋ยวเอาไปใส่
พับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แม่พับให้หน่อย
เอานับนับดีกว่ากี่ชิ้น
หนึ่ง
นับเลย
หนึ่งแล้วครับ
แม่จะดึงอะนะอ่ะเจ้าดึง หนึ่งสองสาม ไม่ออก
เอากรรไกรตัด
อ่าออกแล้ว
เอากรรไกรตัด
อ่านับเลย หนึ่งกี่ตัวกี่ชิ้นละ
หนึ่ง
หนึ่งอะไรแล้วสองแล้วนับเป็นชิ้นนี่
ก็รวมรวมรวมชุดเลย
รวมชุดเหรออันนี้ไม่มีชุดไง นับชิ้นเลยกี่ชิ้นหนึ่ง
เออ ก็ก็เราเอายังไงก็ได้
อ่านับดิ
หนึ่งสอง
อ่าวาง
สาม ดาบพิฆาตศูนย์สี่ แล้วก็ห้า ดาบพิฆาตศูนย์หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
สิบตัว
ดูดีกว่า โอ้โห
ถ่ายรูปหน่อย